เราแรงงานเพื่อสังคม แรงงานทั้งผองคือพี่น้องกัน เราไม่ทอดทิ้งกันครับใครมีอะไรเดือดร้อนบอกเราเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วในเรื่องพวกนี้ ก็เป็นที่น่าดีใจนะครับในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผมก็ไปติดตามถามเรื่องกับเจ้าหน้าที่รัฐ เรื่องลูกจ้างซับคอนแทคที่ถูกนายจ้างหลอกให้เขียนใบลาออกถูกนายจ้างบีบบังคับให้เขียนใบลาออกนั้น ให้ไปยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงานนะครับ ก็ได้ผลว่าหลังจากลูกจ้างยื่นคำร้องเนี่ยก็มีการพูดคุยไกล่เกลี่ย บริษัทซับคอนแทคก็ยินยอมที่จะยกเลิกหนังสือลาออกของลูกจ้าง ทำให้ลูกจ้างเนี่ย ได้สิทธิประโยชน์เกี่ยวกับกองทุน ทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากที่จะได้ 45% จากการถูกบังคับเขียนใบลาออกเมื่อใบลาออกยกเลิกไปนายจ้างออกเอกสารหนังสือเลิกจ้างให้ลูกจ้าง ก็ทำให้ลูกจ้างเนี่ยเกิดสิทธิ์ในเรื่องของกองทุน ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะครับ 70% ของ200 วันเห็นไหมครับแล้วก็ได้เงินก้อนอีกก้อนหนึ่ง เป็นเงินที่นายจ้างเหมาจ่ายก็ควบรวมทั้งค่าชดเชยทั้งค่าตกใจเป็นเงินก้อนหนึ่งให้ลูกจ้างแล้วก็เปลี่ยนสัญญาให้ลูกจ้างด้วย นี่แหละครับการไปใช้สิทธิ์การเข้าถึงสิทธิ์ เราอย่าคิดเอาเองว่าเราทำไม่ได้หรอกไปก็ไม่มีใครสนใจอย่าคิดเอาเอง ยังไงเราต้องยืนยันต่อสู้ก่อนแม้บริษัทซับคอนแทคบอกว่ายังไงฉันก็ไม่จ่ายค่าจ้าง ยังไงฉันก็ไม่ออกหนังสือเลิกจ้างให้ มีปัญญาก็ไปฟ้องเอามีปัญญาก็ไปฟ้องเอามีปัญญาก็ไปฟ้องเอา ถึงเธอฟ้องฉันก็มีทนายฉันเก่งกว่าฉันมีตังค์ ลูกจ้างเราคิดว่าโอ้โหเขามีทนายเขาเก่งกว่าเขามีตังค์สู้เขาไม่ได้หรอก ไปเขียนคำร้องภาครัฐก็ปฏิเสธไม่ค่อยจะรับคำร้อง เพราะอะไร เพราะลูกจ้างไม่ได้ยืนยันการยื่นคำร้อง แต่ถ้าลูกจ้างแสดงเจตนาว่าจะยืนยันยื่นคำร้อง ยังไงภาครัฐก็รับครับ สิทธิ์ในการยื่นคำร้องเป็นของลูกจ้างทุกคน ใครก็ยื่นได้ แต่ยื่นแล้วภาครัฐจะพิจารณาตามข้อเท็จจริงออกคำสั่งมาเป็นเช่นไร ก็ว่ากันตามข้อเท็จจริง มันมีเรื่องของหลักฐานมีเรื่องของอะไรที่มันต้องนำสืบเพื่อให้รู้แจ้งว่าข้อความจริงเป็นอย่างไร ปัญหาวันนี้ที่มากที่สุดเลยคือ ลูกจ้างไม่ได้เขียนใบลาออก ลูกจ้างไม่ได้เขียนใบลาออกแต่บริษัทซับคอนแทคแทงชื่อว่าออก ลูกจ้างก็ถามว่าควรทำอย่างไรควรทำอย่างไรดี ไปขึ้นทะเบียนว่างงานก็ขึ้นว่าเป็นถูกเลิกจ้าง เพราะนายจ้างปากมันบอกว่าเลิกจ้างปากมันบอกว่าเลิกจ้างเลิกจ้าง หมดสัญญาไม่จ้างต่อไม่มีงานให้ทำไม่จ่ายตังค์ตามกฎหมายคือเลิกจ้างไง แต่เวลามันลงทะเบียนให้เราเนี่ยมันแจ้งไปกับประกันสังคมมันแจ้งว่าเราลาออกเอง เห็นไหม มันก็ทำให้เราเสียสิทธิ์ และบางทีมันก็หลอกให้เราเขียนใบลาออก วันนี้ลูกจ้าง subcontract 3บริษัทไม่ใช่วันนี้หรอกก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกมาเคลียร์แล้วนะครับ ใบลาออกถูกยกเลิกผมก็ดีใจนะลูกจ้างได้เงินก้อนหนึ่งอาจจะไม่เต็มจำนวนตามสิทธิ์แต่ก็ได้เงินก้อนหนึ่ง แล้วก็ได้สิทธิ์ในการขึ้นทะเบียนกรณีว่างงาน 70% ของ200 วัน นะครับมันก็เป็นวิธีการแม้ลูกจ้างจะเผลอไผล หลงไปเขียนใบลาออกแล้วเราก็ยังสามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้ถ้าลูกจ้างคิดจะรวมตัวกัน รวมตัวและคิดตรงกันไอ้พวกใจกระจอกตัดทิ้งไป พวกใจกระจอกตัดทิ้งไป นะครับเอาคนกล้าๆจริงๆยังไงก็ได้สิทธิ์ถ้าคิดทวงถามตามสิทธิ์นะ พวกใจกระจอกถามผมมาเยอะมากอยากได้แต่จะไม่ทำอะไร ไม่อยากทำอะไรไม่อยากเปิดเผยตัวเองไม่อยากทำอะไรเลยแต่อยากให้ผมช่วย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณจะนั่งงอมืองอเท้าอยู่กับบ้านแล้วให้ผมเอาอะไรไปป้อนคุณถึงที่ เพราะว่าอะไรไหม กฎหมายไทยมันจะต้องมีผู้ร้องทุกข์ ถ้าเมื่อไรคุณแสดงเจตนาไปเขียนคำร้องแล้วนั้นเนี่ย ผมเนี่ยจะเข้าไปช่วยได้ อันนี้คำร้องคุณก็ไม่เขียนอะไรก็ไม่เอา นายจ้างให้เขียนไปหรอกก็เขียนกลัวไม่ได้ค่าจ้างงวดสุดท้าย แต่บอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย จะช่วยทำไมคุณยังไม่ช่วยตัวเองเลย